เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ย เฮียแล้วเฮียแล้วปล่อยพลังนี่ ไอ้เฮียพลังเอลซ่าโอ้ holy shit ไอ้เฮียโคตรเท่ โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ark Abyss ใน part ที่สองกันแล้วนะครับทุกคน หลังจาก part ที่แล้วนี่ผมก็ได้ทำการตั้งเวิร์กช็อปเล็กๆแล้วก็แคมป์ใช้ชั่วคราวในบริเวณนี้กันแล้วนะนี่ก็จะมี ของค่อนข้างที่จะครบนะครับนี่มีเตียงมีหม้อปรุงยามีเตาเผามีครกมีโต๊ะอัปเกรดมีสมิธมีอะไรค่อนข้างจะเรียบร้อยมากๆแล้วฮะนี่แล้วผมได้เจ้ายูนิคอร์นมาด้วยนะครับนี่เห็นมันวิ่งอยู่ในบริเวณนู้นเนาะก็เลยจับมาแล้วข่าวร้ายคือม้าตัวเก่ากูแม่งตายครับแล้วก่อนหน้านี้ผมไปจับหมาป่ามาด้วยแล้วหมาป่าผมก็ตายครับผมโดนไอ้เจ้า Silver Rooster ระดับ taboo เวลร้อยสามสิบเนี่ยฮะเลือดแม่งสิบกว่าล้านได้ฮะแล้วแม่งก็ยิงกูตายเลยไอ้เชี่ยแล้วการที่ผมได้เดินสำรวจแถวนี้มันทำให้ผมรู้ครับว่า ในจุด highland เนี่ยเป็นจุดที่น่าอยู่ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ารอบๆเนี้ยแม่งมีพวกสัตว์ระดับ silver คือสัตว์ของ mod Abyss อะมันจะเกิดอยู่รอบๆนี้หมดเลยเว้ยยกเว้นในบริเวณ highland นี้นะที่มันจะไม่มีตัวเกิดนะครับยกเว้นเจ้าอาร์เจสีทองข้างล่างของ part ที่แล้วนะนี่แล้วผมได้เจ้าอโลซอรัสมาเพิ่มด้วยแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะว่าตอนนี้ผมสำรวจไปแค่บริเวณรอบๆจุดที่ผมอยู่เองฮะมีขึ้นไปบนภูเขาหิมะนิดหน่อยเนาะแต่บริเวณป่าเสือแล้วก็เขตรอบจุดที่ผมอยู่เนี่ยแม่งมีสัตว์ใน Abyss เกิดเพียบเลยซึ่งจริงๆวันนี้ผมมีแผนอยากจะจับเป็นตัวระดับ silver เว้ยแต่ผมมาลองดูๆแล้วอะไดโนเสาร์ระดับ silver เนี่ยมันจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่ฮะนี่ครับก็คืออาหารระดับ silver ซึ่งไอ้เจ้าอันเนี้ยเหมือนว่าเราจะต้องมันทำอะไรปะ ไม่ใช่ครับคืออันเนี้ยเราจะต้องทำในโต๊ะ smithy ของมันนะก็คืออันนี้ครับซึ่งของเนี่ยผมมีครบแล้วยกเว้นแผ่นไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วผมมีแผนอยากจะได้หน้าไม้ด้วยวันนี้เราจะไปผจญภัยกันครับด้วยเจ้าอโลซอรัสนะเพราะว่าอย่างไอ้เจ้าหน้าไม้มันเนี่ยต้องใช้พิษงูด้วยนะครับเนี่ยครับต้องใช้พิษงูสิบอันด้วยในการทำนะแต่ของอื่นคือมีครบหมดแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะไปตามหาตัวเทคแล้วก็ งูมาทำหน้าไม้นะ
Okay.
ภารกิจจะ fail หรือก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ถือว่าเราได้มาผจญภัยกันนะ ตอนนี้ก็พยายามมองหางูกันก่อนนะเออเฮ้ยเออใช่นี่หว่าแถวนี้มันจะมีโกเลมด้วยนะทุกคนเวลาเล่นก็ต้องระวังด้วยนะอ่าน่าเจองูนะฮะ เออเออโอ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บเลยเจ็บเลยจริงๆว่าผมลงไปบู๊เองมันจะได้ดีกว่านะนี่ลองบู๊ดู ตีเป็นไง ทีเดียวเท่านั้นนะ คืออโลมันตีแค่ร้อยกว่าเว้ยแต่ว่าขวานผมอะจามทีละหกร้อยเลยนะฮะเฮ้ยไอ้นกยักษ์เหรอ เฮ้ คือขวานกูไม่จามไปละหกร้อยเลยเว้ย แต่ประเด็นคือตัวกูไม่ได้อึดไง ได้ไหมของ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวได้กี่โมงแล้วเชี่ยจะสองทุ่มมันด้วยมันจะมืดแล้วเว้ยพยายามคัดคัดเหยื่อโอ้โหนั่นตัวอะไรวะเนี่ยใหญ่ๆมากินปะ น่าจะไม่เห็นกันหรอกน่าจะดูไม่ทันกันนะ พยายามคัดเหยื่อเพราะมันตัวเล็กๆที่มันจะดูสู้เราไม่ค่อยจะได้นะ หรือถ้าเกิดเหยื่อมันอยู่กันน้อยๆอ่ะถ้ามันอยู่กันเยอะกูอาจจะเกมได้ ไอ้พวกงูนี่มันมีระดับ silver ด้วยนะงั้นผมต้องเล็งดีๆก่อนเข้าไปกัดมันนะ ไอ้เหี้ยกูไปกัดงูตัวโหดเข้ามาที่เหี้ยเลย เด็ก โอเคตัวนี้ไม่ได้ครับ โอ้ยด้วงไอ้เหี้ย โอ้ยเชี่ยมีด้วงด้วยว่ะ อยากจับอยู่นะแต่กู ไม่มีโปเกบอลว่ะ คือโปเกบอลผมมันแตกไปพร้อมกับไอ้ ม้าผมเลยอะตอนเจอไอ้ยะไก่ทาบูอะ แล้วกูก็ยังไม่ได้ทำใหม่เลยขี้เกียจ โอเคไม่ drop ครับ มา แจกซะ ตะขาบตะขาบโอ้ยเฉียวตะขาบนี่ก็ ไอ้ตะขาบนี่ก็ตึงอยู่นะทุกคน คือไอ้ตัวตะขาบมันมีสะท้อน damage นะเป็นไปได้เลยอย่าไปกัดมันดีกว่าอันนี้ผมซ่าไง <laughs> มามา
Fifteen minutes later.
ทุกคนเจอแล้ว Tek Raptor นู่นๆเจอแล้วนะ Tek Raptor โอ้ยเชี่ย มามามา ไอตัว Alpha Raptor เราข้ามไปเลยโอ้ยเชี่ยมันตรงนี้ raptor เยอะมากฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบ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  แต่โอ้โอเคช่างแม่งไอ้เหี้ยเขาเปิดศึกแล้วมา โอเคได้แผ่นไฟฟ้าสิบอันพอดีครับ สวยสวยสวย เดี๋ยวผมฟาร์มเวลกับไอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปเปิดศึกกับไอตัว Alpha Raptor น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเรากัดเราถอยไง ถ้าเกิดไม่ไหวจริงเราก็ไปสู้น้ำฮะ เดี๋ยวเราต้องตัดกำลังพวก raptor ก่อน เอาเวลก่อนฮะเอาเวลก่อนเอาเวลก่อนเอาเวลก่อน โอเคมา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  แต่ตัวอัลฟาไม่มาใช่ไหม โอเคไม่มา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  โอเคโอเคโอเคเราไป alert ตัวเราไปตีตัวปกติตัวอัลฟามันยังไม่ alert ฮะ โอเคโอเคโอเค เรายังพอช่วยได้อยู่ครับ แต่ผมกัดเจ็ดร้อยอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วเลือดแม่งเจ็ดพันเก้ากูจะกัดแม่งตายเปล่าวะ ชิบหายเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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  โอเคโอเค ผมว่าวันนี้มีแววแล้วว่าเราน่าจะได้จับตัว silver กันมาไอ้น้องกัดเลยโอ้ เชี่ยกัดที่ร้อยสามสิบไอ้สัตว์โคตรเบาอ่ะเบาเบาหวิวเลยเว้ย ไอ้เชี่ยอ่าของมาหน่อย โอเคหนังขน เฮ้ยแต่ช่างมันดีเหี้ยเราจะไปแคร์อะไรวะเรามีอานเกาะดีกว่า เออผมก็ลืมตรงนี้ไปเลยมา Alpha Raptor จัดเลยน้อง ขอเวลหน่อยละกันโอ้นี่ไงเริ่มกัดเข้าแล้ว เอากัดเข้าที่สองร้อยแล้วฮะเมื่อกี้ค่ายตัวคอยาวเมื่อกี้ไปโอเคมาเราบัมมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละมาเออ มาเลยน้องมึงทำอะไรกูได้ไว้สัตว์มาดิมาดิมามาดิมาดิมาดิไว้กากกากเลยดูดูดูไอ้เหี้ยกากเลย กากเลยฮะเอาอะไรกูไม่ได้ไว้นี่อะไรน้องตายไส้สัตว์ เพสิบเอ็ดเวลจัดเลย speed เยอะๆ stamina ทำไมกูรู้สึกว่าสิบเอ็ดเลเวลมันน้อยจังวะ <laughs> เฮ้ยจริงๆด้วยทำไมกูรู้สึกว่าสิบเอ็ดเลเวลมันดูน้อยจังเลยทุกคน ผมว่าเลือดเราไม่ต้องอัพเยอะก็ได้ฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเราเจอพวกตัวใน mod Abyss เนี่ยกูว่ากูโดนกัดทีสองทีก็ตายแล้ว มา ไอ้เหี้ยแล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ แอนเทเลตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือตัวอะไรครับอ่ะโลโลลงไปเลยโลลงไปเลย เลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดพันหนึ่ง เดี๋ยวขอจับนะขอจับหน่อยนะขอจับได้ไหมขอจับได้ไหมโอเคอู้ แล้วมันคือตัวอะไรครับทุกคน ไอเชี่ยหน้าตาแปลกๆเว้ย เป็นเหมือนหมาแล้วมี หน้าเป็นแหลมๆอะไรเงี้ยโอเคแล้วเออว่ะคำถามต่อมาแล้วกูจะขนมันกลับบ้านยังไงวะเนี่ย โอเคได้แล้ว ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มามาเดี๋ยวลองขี่กันดูหน่อย แทงออกตัวไอ้ มันคือตัวอะไรครับทุกคนไอ้เชี่ย อ่ะ มา โอ้แต่วิ่งเร็วใช้ได้นะ เฮียแม่งวิ่งกับเหมือนหนูอะ วิ่งเหมือนหนูจี๊ดจี๊ดนะฮะจี๊ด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 อะไรเนี่ยลองแดกดิ คลิกซ้าย จิ้มแม่งโอ้ยเลือดออกได้เอาดิไม้สัตว์เอาดิไปดิดิที่ขวาไม่มีครับสี่ไม่มี โอเคได้แค่คลิกซ้ายเดี๋ยวเอ้าไอ้เหี้ยมึงให้กูฟาร์มศพอ่ะ มาไอ้เหี้ยแม่งเป็นหนูเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ทุกคนตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ฮะมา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  งูเอา เอาโอเคงูไม่ alert ใส่ด้วยสวยเด้เนาะสวยเด้ แต่ตัวผมมันเหมือนจะ เอ้ยอะไรอะไรอะไรโซแมงดิโซแมงดิโซแมงดิเออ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  ไฟมันไฟมันไฟมันเออเอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยต้องเชียร์ดิมามา เฮ้ได้ได้ up stamina น้ำหนักนิดนึงเออ เดี๋ยวไอ้ไอ้แมงมุมนั่นมาอะไรวะมันทำอะไรมันทำอะไรกันมันทำอะไรกัน ทำอะไรกันโอ้โหเหี้ย กูช้าเลยว่ะ เอ้ากูก็ฟาร์มเนื้อได้นี่ว่ะ เอาหรือมันเป็นสัตว์กินพืชวะ เออเอาไอ้ไอ้เหี้ยนี่มึงแย่งกูแดกหมดเลยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย มันกินเนื้อได้ปะ ไม่ได้ครับผมก็กินแต่ผักนะ แล้วอันโลมีผักปะขอผักหน่อยเอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ เอาไอ้เหี้ยนี่ มึงให้กูลงเลยไอ้สัตว์โอ้ย เฮ้ยลงให้กูลงให้กูลง เออโอ้โหเหี้ยแม่งลงยากว่ะ อันนี้ไปอันโล เพราะว่าผมขี่ตัวนั้นดีกว่านะเพราะว่า stamina มันรีค่อนข้างไวนะ แล้วอันโลมันรี stamina ช้าไงเดี๋ยวผมให้อันโลวิ่งตามมาดีกว่า มามากูจะวิ่งตัวนี้แหละมาเลยน้องมาเลย ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้า ไอ้เหี้ยที่อยู่กลางอากาศนี่ลงอย่างว่องอะดูดิ ลงอย่างว่องเลยเว้ยกลางอากาศอะอุ้ยนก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 เอานกหน่อยไหม เออเอานกมาเอานกมาเอานกมา หรือเราจะไปจับอาเจนดี จับอาเจนดีกว่ามั้ง ขึ้นเขาอะ เออว่ะเดี๋ยวมันมี มันมีภูเขาหิมะตรงกลางอะเดี๋ยวผมขี่อัลโลเข้าไปจับอาเจนดีกว่า ใช้หน้าไม้แหละจับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู หรือว่าไปทดสอบหน้าไม้ดีกว่าหน้าไม้แล้วมันแรงหรือเปล่า โอเคมาทุกคนเราถึงบ้านกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันกับเอ อันนี้ก่อน ซีเมนต์คริสตัลเหล็กโอเคคริสตัล ซีเมนต์อยู่ไหนวะอ๋อซีเมนต์อยู่ในครกด้วยว่ะ เดี๋ยวซีเมนต์ซีเมนต์อันอยู่อันที่สองโอเคได้แล้วฮะ แล้วก็เหล็ก เหล็กก็จากเตาเลย โอเค มาทำเป็นโต๊ะ smithy มาเลยครับ ทีนี้ผมต้องหา rare flower ใช่ใช่ rare flower ในนี้มีไหมไม่มี ดูในนี้วะ ในนี้มีอยู่เจ็ดอัน แต่ไม่เป็นไรเราลองทำดูก่อน เดี๋ยวผมวางไว้เอาตรงนี้แล้วกัน ที่อยู่ชั่วคราวครับเดี๋ยวเราค่อยย้ายออกนะ โอเคนี่ไงใช้เหล็กสิบอันแล้ว flower raw palm meat อ่าเนื้อ อ่านี่หน้าไม้ครับ ทำหน้าไม้ก่อนก็ได้โพลิเมอร์ อ๋อต้องใช้หน้าไม้ด้วยดีกว่า หนังโพลิเมอร์โอเคโอเคก็ใช้ไม่ค่อยเยอะอะไรเดี๋ยวผมเอาของจากอันโลก่อนไอ้หมาหลบไปเฮีย มาแล้วก็ มีอะไรบ้างหนัง โพลิเมอร์ไคติน เขียพิษงูสวย เฮ้ยเราเอาเนื้อพามมาด้วย stimberry ใช่ไหมเมื่อกี้เบอร์รี่ขาว เฮ้ยนี่นี่โอ้ยเชื่อมีพอดีเลย โอเค ว่าแค่นี้ก็น่าจะ work แล้วไม่ใช่นี้ดิต้องเป็นโต๊ะ Abyss อุ้ยแม่งโต๊ะนี่แม่งใส่ได้พันช่องอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเป็นโต๊ะเลยแม่งเป็นกล่องเก็บของวะ โอเคใช้เหล็กด้วยมา สามอันจัดไปเลย อันนี้อันนี้อ่านเฟนเลียกับอ่าน โดโดเล็กเอ้าเดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องใช้ไอ้นี่ด้วยเหรอทุกคนหนังระดับ silver ก็ได้ต้องฆ่าตัวระดับ silver นะ ฟูเบนชีนี่อะไรวะ ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวค่อยลองหาดูน่าจะ drop ตัวระดับ silver เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้คือโซเฟอร์เนนโอ้ช่างแม่งไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอเคมาเดี๋ยวทำนี้ก่อน หน้าไม้นะไม่รู้จะแรงขนาดไหนแต่ก็ ระดับ mod Abyss แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะตึงน่าดูเลย เหล็กเอ้าไอ้เหี้ยกูเอ้า ทำไมกูดูวันนี้กูดูอ่องๆไงไม่รู้วะ มา เอาเหล็กยัดไปเลยหน้าไม้มา มาลองดูกันนะเขาจะขนาดไหนกันเชียวไว้น้องแต่ว่าน่าจะใช้ได้ดีอยู่ โอเคอันนี้พวกนี้เก็บไปก่อนนะ มาสวย ทีนี้ก็มาทำกันเลย ใส่เข้าไปครับแล้วก็จัดมา ชึบนี่ ไอ้เหี้ยได้แล้วครับ เป็นหน้าไม้ระดับ silver
โอ้ย
เฮ้ยท็อตกูจะพังเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ โอเคแล้วก็เตรียมอาหารมาด้วยโอเค เมื่อไหร่มันมันต้องใช้กระสุนวะ กระสุนอะไรวะ กระสุนอันนี้ได้ไหมอ๋อได้ครับเป็นกระสุนอุ้ย ไอ้เหี้ยดูการ reload ดูการ reload ด้วยเมื่อกี้โคตรเร็วเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองไปยิงหน่อยดิ เดี๋ยวต้องต้องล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 องดูวะ มันใช้กระสุนธรรมดาหรือว่าใช้เป็นเอกระสุน narcotic ได้เลยวะ อันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแต่กูกูอยากลองมากตอนนี้คือเซียนอยากลองชิบหายเลย แล้วแถวนี้มันจะมีตัวให้กูยิงไหมอ่ะกูลืมไปกูฆ่าบอลแถวนี้ไปหมดแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย โอเคช่างมันได้ไปเลย เดี๋ยวเราลองไปยิงดูข้างบนก็ได้ เออนี่เจอแล้วไอ้เหี้ยเจอเหยื่อแล้วครับนี่นี่อันนี้คือเหยื่อของเราในวันนี้นะ ลองยิงดูกันปั้ง โอ้ย ทีละ โอ้โหจะมัน โอ้ยมันยิงปุ๊บโดนปั๊บว่ะ โอเคเทียร้อย คิดก็ใช้ได้นะ นี่ยิงแม่งอืมยิง อืมยิง ยิงแม่งไอ้เหี้ยยิงแม่งอุ้ย อืมร่วงเลยฮะ เฮ้ยโอเค ใช้ได้อยู่ เฮ้ยมันดีอยู่นะ โอเค ได้ได้ได้ แต่ผมชอบที่มันยิงเร็วไว้แหละเราไต่ขึ้นภูเขาหิมะกันเลย พยายามหลีกเลี่ยงได้นะเลี่ยงได้เลี่ยงครับตัว mod นี่มันโหดนะ โอเคมาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาเขตป่าเสือกันแล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งแบบระวังแล้วกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวอะไรมาเซตหยอกหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันค่อนข้างเงียบก็ดีเลยเมื่อ part นี้เราจะจับตัวดับ silver ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ผมจำได้เว้ยไอตอนที่ผมมาคราวก่อนผมเจอ Fenrir ตรงนี้โอ้นี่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  เฮีย Fenrir สี่สิบห้าครับ ลองจับดูไหมลองจับลองจับดูก็ได้นะเออไหนๆก็เจอแล้ว เดี๋ยวผมขอวิ่งขึ้นไปหา ที่ที่ปลอดภัยดูก่อน เดี๋ยวต้องอ้อมไปก่อนนะ กูว่ากูยืนนิ่งๆยิงแม่งไม่น่าจะ work ฮะ สำรวจรอบด้วยฮะ ไม่รู้ map นี้มันจะตึงขนาดไหนนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้เจอตัวอะไรเลย แต่ Fenrir เวลสี่สิบห้าครับแต่เออช่างมันได้ไปเลย เอาเวลแค่นี้ก็แค่นี้ก่อนก็ได้กูอยากได้ตัว นี่ระดับนี้เป็นบริการก่อนเออยิงอืมยิงแม่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ย เฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วครับเฮียแล้วครับเฮียแล้วครับวิ่งต่อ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  เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาได้ไม่บอกกูเลยไอ้สัตว์ที่ผายแล้วแม่งขึ้นมาได้ไอ้เหี้ยโอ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 ้ย โอ้ยมึงมึงวิ่งเร็วจังอะโอ้โหโอ้โหมาดิไอ้สัตว์มาดิมามาดิมาเดี๋ยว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 กูขอวิ่งก่อนนะขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนดิเหี้ยชิบหายชิบหายแม่งโคตรเร็วอะอ๋อ เฮียแต่เวลามันไล่ skill นี่มันต้องอยู่นิ่งๆโอเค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 เฮียเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วมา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 มึงตามมามึงตามมามึงตามมาโอ้ย อ๋อกูนึกว่าอะไรออกที่ไหนได้แม่ง ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียกูกลัวแม่งว่ะเดี๋ยวนะชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูจะยิงแม่งไหวปะเนี่ย เชี่ยเฮียอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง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  ดำน้ำเลยสัตว์อย่าไม่ยุ่งกูอ้าว มันไม่ตามด้วยเหรอ โอเคเหมือนมันจะไม่ตามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องประเมินมาใหม่แล้วไอ้เฮียไปนึงไปนึงไปนึง โอเคเมื่อไหร่แต่ค่าหลบมันไม่ลงฮะ เดี๋ยวอันนี้อันนี้โอ้ไอ้เชี่ยอันนี้ดิโพโดคัสดับ legend นะฮะ ไอ้เหี้ยตัวมีมงี้แม่งยังจะมีด้วยเหรอวะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยแม่งขึ้นมาได้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูควรหานกก่อนจริงๆนะเดี๋ยวกูไปหานกก่อนก็ได้ ไอ้นกปากแหลมนี่หรอ แมวอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันตีผมเข้าปะ เมื่อกี้ผมว่ามันก็ตีผมเข้านิดๆหน่อยๆนะ คือแต่กูก็ไม่กล้าแทงมันอยู่ดีอะไม่รู้มันจะมีลูกเล่นอะไรหรือเปล่าคือไอหมาป่า Fenrir มันสามารถแช่แข็งไดโนเสาร์ให้เราตกจากหลังได้ไง หรือว่าจังหวะมาไล่ skill เราควรยิงมันวะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ะ เอ๊ะกูไม่ค่อยจะกล้าลองด้วย มามามา ถือว่าเปิดประเดิม mod Abyss กันนะหลับสัตว์ตัวแรกของเรา โอเคโอเคเดี๋ยวผมลองหาวิธีไต่ขึ้นเขาก่อน อยากขึ้นเขาเนี่ยกูว่าขึ้นเขานี้ได้สบายเลย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมันมันน่าอยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้ยไอ้เหี้ยให้กูขึ้นดิเออเอางี้ โอเค มันน่าจะวิ่งไปนู่นหรือเปล่าอยู่ไหนวะ อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเคโอเคโอเค เพราะว่าเรายิงเราก็หนีไปเรื่อยได้นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราผมขึ้นมาตรงนี้ดีกว่าเออนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้น่าจะ work นะ มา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  จะขึ้นได้ป่าวะเนี่ย ไม่น่าขึ้นได้นะเดี๋ยวส่งละ โอ้ช่างแม่งไอ้เหี้ยมากู กูยิงงี้เอาก็ได้มะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคช่างแม่งกูขี่ม้าวิบากเอาก็ได้ไว้สัตว์มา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  มาเดน้องมาเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมขอหันม้าเออหลบอย่างนี้ก่อน เออมา โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ย โอ้ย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 อะไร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 มึงอะไรโอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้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  โอ้โหอ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคคือไหมนี่ แป๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 โอเคมันก็กัดไม่ค่อยจะแรงนี่ว่ะโอเคกันได้เลยมามา มางั้นมึงไฟกูมาไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้นั่นไง โอเคโอเค อ้าวโอเคแม่งหนีอย่างไวเลยมึงหนีอย่างไวเลยเรียบร้อย เรียบร้อยไอหมาเวน แม่ให้กูควงตั้งนานอ้าวไปอันหนึ่งไป อ่ะ สวยได้แล้วครับ มาเป็นเรียนระดับที่ว่าโอ้ โอ้ยแล้วขี่ได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยโอ้ยชิบหายแล้วแล้วกู แล้วม้ากูอะ มามามาหมา เอาหมากูติดฐานะเหนื่อยเว้ย ไม่ได้ทุกคนคือถ้าเกิดมันไม่มี stamina อย่างนี้ผมเล่นไม่ได้จริงๆว่ะคือเราต้องจับแล้วปล่อยมาใหม่ก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยวหมาแม่งตัวใหญ่มากอะเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยตัวตัวคนกูใหญ่ขึ้นตามหมาเหรอวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกูเห็นแล้วแวบเมื่อกี้ มันก็ตัวใหญ่ขึ้นตามหมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วกูก็ลืมเตรียมไปเนาะโปเกบอลเนี่ย ไอ้คริสตันอยู่ไหนละคริสตันกูไว้ไหน ชิบหายแล้วคริสตันกูไว้ไหนวะเอาไอ้นี่ป่ะ อ้าวไอ้เหี้ยคริสตันกูก็อยู่ในตัวนี่หว่า โอ้ยบื้อเอ้ยเหี้ย <laughs> บื้อแล้วทุกคนคริสตันกูก็อยู่ในตัวนี่หว่าเหี้ยกูแม่งอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย พวกกูเป็นบ้าเป็นบอแน่เลย มามามา โอเคโอเคเอาไม่ต้องก็ได้มาเออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป อ่ามา เราปล่อยเอาใหม่ครับโอ้เป็นไงกูได้เลยเว้ย ไหมอีกสายกัด ที่ขวาอะไรอ๋อที่ขวากัดแรง ไหม เรียกพลังเลย โอเคได้ Frigid Armor เฮ้ได้มาชั่วคราวครับ stamina แม่งลดเว้ย ตัว X โอ้ ไอ้เคเหี้ย skill โคตรอลังการไอ้สัตว์ control ได้มี อ๋อ X X skill เดินว่ะ Q อ๋อนี่นี่นี่ปล่อยพลังนี่ ไอ้เหี้ยพลังเอลซ่าโอ้ holy shit ไอ้เหี้ยโคตรเท่เดี๋ยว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 อ้าวโอ้โหแล้วแม่งวิ่งทีหินนี่กระจุยกระจายหมดเลยเว้ยมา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 เฮ้ยทุกคนกูได้ตัวโหดแล้วกูได้ตัวโหดแล้วนะเออ มามามาลองเล่นดู เด็กตีทีเดียวตายตีเท่าไหร่ครับ ตีทีโอ้ตีทีประมาณเท่าไหร่ หกร้อยครับไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองท่านี้นี่ดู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 ท่านี้ท่านี้ท่านี้ นี่ ตุ๊บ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  อ้าว ไอ้เชี่ยไม่โดนใครเลยเดี๋ยวลองท่านี้บ้างแรงไหม อ๋อแช่แข็งแป๊บหนึ่ง นี่ขี้ขวาแรงกว่าครับโอ้ยขี้ขวาแม่งโดนแบบ <laughs> โดนทั่วแมปเลยเหี้ยโคตรโหดโคตรโหด ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะไอ้สัส เหี้ยมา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  เดี๋ยวเดี๋ยวอัพเลือดได้ไหม อัพได้ครับโอ้ยเลือดแม่งขึ้นเร็วนะ โอเคอัพไปที่ damage แล้วครับ เดี๋ยวจะอัพเลือดสักสามหมื่นแล้วกันเดี๋ยวค่อยลง damage ยาวๆมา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  อ๋อคือมันไม่ต้องใช้อาร์หนอตัว Silver เนี่ยเออหรือมันเป็นเฉพาะตัว Fenrir วะเออถ้าเกิดมันเป็นเฉพาะตัว Fenrir นี่คือแบบว่ากูเงือบไปนะเว้ย มามาแต่ก็จะไม่เป็นไรฮะได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเรามาลุยกันหน่อยฮะภูเขาหิมะเป็นไง เออนกตายซะไอสัตว์นี่แหละอืมตายตายกูบอกเลยกูกวาดล้างหมด map ไปเหี้ย มาดิมาดิกูกวาดล้างหมด map ไอ้สัตว์ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอะ ไอ้เหี้ยกูเกือบกัดแม่งแล้วกาชาสัตว์กาชา legend เหลือแสนห้าครับ แล้วนั้นตัวอะไรอะ เดี๋ยวได้ผมเห็นตัวอะไรด้วยอะ ไอ้นั่นอะ เบอร์มุด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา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 โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใหญ่ใหญ่ไปหาเรื่องตัวโมซั่วไอ้เหี้ยอันนี้ตัวอะไรอะ เบอร์มุดตัวอะไรครับทุกคนไอ้นี่ไม่รู้ตัวอะไรวะ ลองลองจับดูว่าลองจับดูว่า ลองดูลองดูว่ามัน tame เค โอ ด้วยอะ แต่นะแต่แม่งเด้งยากมาก เกมมา tame เค โอ ครับมา อ่ะลองดูลองดู ตัวที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามันดูเท่ดิมา ลองยิงดู เฮ้ยกูผิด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 ไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะกด skill นี้มันติดอ่ะ มันติดมันติดไอ้เหี้ยเออ อย่าไปโดนกาชา legend ไอ้สัตว์เดี๋ยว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 มันแดกกู มันไม่แดกกูเนาะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยหมากูติดไฟไอ้สัตว์หมากูติดไฟ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูให้หมากูแทงได้ปะ มันไปไหนแล้ววะ อ๋อเหี้ยหมากูแทงได้วะแม่งยิงเพราะ โอเค ลองยิงดูนะไอ้นี่ตัวอะไรวะทุกคนเบอร์มุด ทูดอนทูดอนทูดอน อะไรมึงไอ้สัตว์ตัวธรรมดาอย่ามาแหย่มกับกูไอ้น้อง ไอ้เหี้ยกูแม่งตัวดับเทพ อุ้ยลิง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 ว่ะลิงกังลิงกัง เดี๋ยวนะลิงลิงโกไลแอด original water โอ้ยเหี้ยอย่าอย่าไปยุ่งกับกูเลย แต่งั้นอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ อืมแดกซะ โอ้ยพูดแต่ตัวข้างในน่าสนใจว่ะตัวอะไรวะไอ้เหี้ยตัวแปลกๆใหม่ๆเพียบเลยทุกคนจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออขอแดกหน่อยขอแดกหน่อยตัวไหน ผมว่าหมาผมมันแทงได้เว้ย แล้วแล้วไม่ไปไหนแล้ววะ ไอเชียนี่ มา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 กูว่ามึงน่าจะชอบลงน้ำ แต่ดูทรงก็ไม่ได้จะเก่งมากเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวมันเลือดธรรมดาธรรมดาเอง เออนี่ไงเพราะแม่งไม่ลงน้ำจริงด้วย เดี๋ยวมันลงวะ อ๋อไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนปลาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคให้มันไปไล่แดกปลาก่อน อ่ะอ่ะยิงกันดีมัดให้ อ่ะ เร็วเออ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  รีบแดกรีบแดกเร็วแดกกันดีมัดเร็ว โอเคมา เห็นที่กูยิงมึงต่อยแล้ว ว้ายลงน้ำไม่ได้มันคือตัวแล้วทุกคน เหมือนเป็นเสือไปอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออแต่ไม่เป็นไรเชี่ยกูยิงเรื่อยๆมา ยิงแม่งเลย เอ้ยรอรอได้ปะ โอเคข้าโดดไปขึ้นต่อ มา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  มาเดี๋ยวมาฟูดอนโอ้ยเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไม่กัดกูไอ้เหี้ยอย่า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  อะไรมึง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 
ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
กระจอกเอ้ย ไอ้เหี้ยมันจะแดกกูเร็วไปสิบปีกูบอกเลยมาไอ้น้องมาดิ มาดิ เออมาดิเฮ้ยผมชอบคือกระสุนแม่งพุ่งไปเร็วมากฮะ คือกดปุ๊บมันติดปั๊บเลยอะไม่ต้องมารอกระสุนหน่วงไม่ต้องเข้ามาคำนวณอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันเท่ดีว่ะตัวนี้มาเดี๋ยวนะ น่าจับข้อคอลเลคชันโอ้โหแม่งเป็นสิงโตไฟอีกเยอะมามามาแดก หากินในน้ำเลยกูเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำฮะเฮ้ยมันหนีแล้ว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  เฮ้ยแต่กระสุนกูเสียไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะเดี๋ยวหมาเพราะว่าหมากูหมากูหมากู หมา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 โอ้ยหมากูช้าเลยหมากูลงน้ำที่ช้าเลยไอ้เชี่ย มันหนีแล้วทุกคนถ้ามันหนีแล้วเดี๋ยวผมต้องไปไล่ยิงมันนะ คือเหมือนไอ้หมาตัวนี้มันแค่ตัวใหญ่อย่างเดียวอะแต่ hitbox มันไม่ได้ใหญ่ตามนะ คือปกติอะมันควรจะยืนในน้ำเมื่อกี้ได้ปะวะแต่มันยืนในน้ำไม่ได้ครับมันต้องว่ายเอาชิบหายเอ้ย โอเคโอเคไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ นั่นปะ เออนี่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 อยู่นี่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  มันกัดปะมันกัดปะมันกัดปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้เสียงกูได้เสียงกูได้เสียง โอ้ยไอ้เหี้ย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 หมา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  ขอกินเลยหมาเออหมาเพื่อนหมากินเลยขอกินเลยเออเอาอะไรมึงอะไรมึงไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงยังดูเก่งอยู่เลยเมื่อกี้อะไรแดกกูเลยว้าย เหี้ยดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  มามาดิไอ้สัตว์มึงอย่ามึงอย่าไป คิดจะแหย่มกับกูไอ้น้อง โอ้ยไอ้เหี้ยตัวขโมยแม่งขโมยของไป เรียบร้อยตาย สวยไอ้เหี้ยนี่ตัวหนึ่ง ขอข้าเรากูคืนนะตบแม่งไอ้เหี้ยไอ้กูจะ เลือดแม่งเลยอะไรอะไรมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยให้กูแม่ง โอ้ลำบากชีวิตกูจริงๆเลยอ่ะพวกมึงสองตัวเนี่ย นี่คือตัวเหี้ยอะไรวะ กินกินเนื้อ โอเคโอเคเอาเนื้อไป กินไหมกินอย่างไวด้วย อ่ะเร็วเลยนะเร็วเลยนะ กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแถวนี้ แล้วตัวเหี้ยอะไรอีกอะ Forest Nightmare โอ้โหแม่งเอ้ย ทำไมชีวิตกูต้องมาเจอเหี้ยแบบนี้วะ เดี๋ยวก่อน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  ลองไฟกับแม่งไหมไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแป๊บนึง ขอจับตัวนี้ก่อนไอ้เหี้ยกูคลิปนี้ <laughs> เฮ้ยคลิปนี้มันก็ตึงพอตัวแล้วโอ้ โอ้แล้วเวลาเปิดไฟทีไฟแม่งขยายใหญ่ตามเลยฮะคือกูชอบไอ้หมาเหี้ยนี่ตรงตัวกูแม่งใหญ่ตามด้วยแหละไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวต้องไปหาจับตัวใหม่ที่มันเวลเยอะกว่านี้แล้ว ผมไม่รู้นะว่าเวลเยอะเวลน้อยของ mod นี้มันจะต่างกันมากไหมอ่ะ มันคือตัวแล้วทุกคน อ๋อมันก็ตัวอ๋อมันเหมือนเป็นกิฟฟินปะ โอเคมาขี่เลยอะ มา โอเค โอ้คลิกซ้ายก็ปล่อยไฟครับขวาไม่มี ดีไม่มีครับทุกคนมีแค่ท่าปล่อยไฟท่าเดียวมายี่ยางสดไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็สำหรับ ARK Abyss part ที่สองนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker